อันนี้เขาเรียกบ้านอะไรครับ
บ้านบ้านพลแพงครับ
บ้านโพนแพงตำบลอะไรครับ
ครับ ตำบลม่วงไข่
ม่วงไข่ อำเภอ
อำเภอพังโคน
จังหวัดสกล คุณอาชื่ออะไร
ชื่อนุครับ
ชื่อจริงๆนามสกุล
ชื่อนรินทร์พลเศรษฐ์
ครับ ดู เห็นเครื่องสีข้าวจากทางไหนครับเนี่ย
อ๋อดูทีวีครับ
ช่องอะไร
ช่องหนึ่งหนึ่งเก้าครับช่องหนึ่งหนึ่งเก้าครับ
ออนซอนทีวีอ๋อก็เลยสั่งเลย
ออนซอนครับ ครับก็เห็นดูว่ามัน พอเศรษฐกิจพอเพียงแล้วนะครับก็เลยอยากได้มา
อืม ดูนานไหม
ก็ต่อไปนี่ก็จะจะสั่งอีกอยู่ เพราะว่าจะสั่งเครื่องบดหญ้าอยู่
อ๋อครับ เลี้ยงวัวด้วยเหรอ
ครับนี่เอา
ข้างหลังใช่ไหม
ครับ
อืม
ก็ดูก่อนว่ามันโอเคไหม
ครับ
ถ้าโอเคก็จะสั่งอีกอยู่
ครับ แต่เห็นเขาบอกว่าบ้านม่วงไข่นี้ชื่อเสียงดังในเรื่องของบั้งไฟนะ
อ๋อครับ
เพราะไปแข่งอยู่ที่พังโคนนะ
ว่ามีดาราคนหนึ่งด้วยอยู่บ้านม่วงไข่นะ
ชื่ออะไรครับ
เขาเขาชื่อปริศนานี่แหละปริศนาวงศ์ศิรินี่
พี่ไก่อยู่บ้านนี้เหรอ
ครับ
ในบ้านหลังไหนของพี่ไก่เหรอ
นั่นอีกอีกหมู่บ้านหนึ่งครับ
อ๋อพี่ไก่อยู่หมู่บ้าน
อยู่เขาอยู่ตำบลม่วงไข่นู่นครับ
อยู่ม่วงไข่อะ
อันนี้มันเป็น เขตหมู่บ้าน
ครับ
ปิดนะ
ครับ เรียบร้อย เสียบปลั๊กครับ ปลั๊กอยู่ไหน อ่ะเสียบปลั๊กเลย อ้าวสีเลยครับ
อ่านะ
ครับ
หมุนขวาครับ
อ่าทีนี้ปล่อยข้าวครับ ปล่อยข้าวที่รองปลายข้าว ที่รองปลายข้าว ปรับเข้าไปครับปรับเข้าไป ค่อยๆหมุนเข้าไปแล้วดูข้าว เป็นไงข้าวโอเคนะทีนี้ อ่า สวยเลยเห็นไหม สวยเลยอ่าโอเค
แกชอบตะแกรงอย่างนี้
อืม ดูเห็นที่ไหนดูจากทางไหน
ดูจากทีวี
ช่องอะไร
ช่องไหน มีแต่แฟนเขาดูหนูไม่ได้ดู
อืม
แฟนเขาดูเขาเลยจดเบอร์โทรไว้
ดูที่แรกก็ดูหมอลำดูไปดูมาก็อ้าวมีเครื่องบดสีข้าวด้วย
มีโรงสีด้วย
ก็เลยเอาดูไปเรื่อยๆก็น่าสนใจดีเพราะว่ามัน ก็เอาไปสีที่อื่นนะ
ครับ
ก็ไม่ได้อะไรได้แต่ข้าวกลับมา
เออแต่อย่างนี้เราได้หมดทุกอย่าง
ก็ขี้เกียจเอาไปด้วยให้สีอยู่กับบ้านไปอย่างนี้แหละ
อืม ครับ
ก็ถึงลำถึงเข้าตายก็ให้เข้าฝัก
ครับ
แต่ไม่เอา แฟนนั่นอยากได้แบบนี้
อืม
เลยโทรไป แต่ว่ามันก็หลายเนาะ ขาวเยอะใช้ได้ดอกแต่ว่ามันนิ่ม รับประกันมอเตอร์มันนี่จักปีจ้ะ หนึ่งปี
ตัวเครื่อง
หัวเครื่อง สองปี
โครงสร้างอะนะ
คุณ สองปี เขาก็ชอบตรงนี้แหละตรงที่มันปรับได้
อืม
นี่เราอะ ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว ล็อกไปเลยทีนี้ล็อกล็อกไป ล็อกไปเลยทีนี้ล็อกไปเลยได้แล้ว
สอบหนึ่งแหละใกล้ได้อยู่ได้เม็ดมันสวยอยู่
นะ
เออ โอ้เวลาปิดปิดตรงนั้น
บัดนี้นี่สีแล้วให้ค่าย
ไปทางไหน
คายออกบ่
ค่าย ค่ายออกแล้วจังค่อยปรับ
จ้ะ
ปรับจนมันเศร้าเป็นแกบค่ะ
จ้ะ
ต้องล็อกไหม
เออจังเลยไปสปริงมันสิตายนะ
งานสียังจังเงินประมาณ
ตัวถังนั้นรับประกันสองปี
ใช่โครงสร้างรับประกันสองปีมันบ่พังเลยล่ะค่อยปรับไปอ่ะ
จ้ะ แต่ว่าสีตะก้อนเลื่อนเนาะ
อันนี้
มีแต่ครัวเรือนก็จัด
เป็นลำ
โอ้ได้แล้วบัด
ไอตัวนั้นมันจะบดละเอียดขึ้นครับ
นึกว่าจะอันว่านั่นนักกะบดได้ตัวท่านน่ะเฮ็ดขนมเฮ็ดอันนั้น
ใช่ใช่ใช่
นี่
หลายๆเนี่ย
ได้หมด
เออเฮาก็สิได้ไปอัน
ได้ ได้ กะละเอียด
มามา
จะเอาล่ำไปบดเป็นแป้งทำขนมเด้อ
ครับฟาง
เอาเขาเด้อ
เราเผาแล้วฮะ
เอาไปเด้อไปบดเป็นแป้ง
เออ
อันนี้อันนี้ได้จากการสีแล้วนี่ทำจากการการสี
จ้า จ้า เออมันก็อันนั้นอยู่ได้ละ
พี่เอาอะไรมาลอง
บดไว้มันละเอียดก่อน
เอาอะไรมาลองเลยครับ
เอากะละมังมันไหม
อันนี้อันนี้เอาดิ
กะละมังตัวพุ่นกันเนาะ
เอาถุงเหรอคะ มันไม่อย่างมัน
ยังบ่เบิด
เนี่ยจะบดเป็นลำลำละเอียด
มาทีละที่ได้เลี้ยงไก่ขาย
อืม
โลละร้อยโอ้ยลูกออกมา
ใกล้บ้านนี่บอกแล้วละร้อย
ใกล้บ้าน
อ่ะพี่
บอก
โอ้ยไม่ต้องซื้อล่ำแล้วนะ
ฮะ
ลองซื้อแล้ว
ไม่ต้องซื้อล่ำแล้ว
เออ ตัวละร้อยอันกะ อันเฮาควายเองขายเองนะ
เปิดเอง
เฮากับ
เปิดเองเลย
ต้องซื้อล่ำแล้ว
ลูกค้าเขามาสั่งเฮาก็เฮ็ดให้แต่ละ
เอาแล้ว
แต่ท่านใดมี
นู่นนู่นไปดูนู่น
<laughs>
เวลามันเข้าลงก็จะเอาไอ้ตะแกรงนะวางไว้ตรงนี้
ครับ
ดูดิดูลำดิทีนี้พี่ไปดูลำดิพี่ผู้หญิง
วันเอาเอาลำบดมาใส่ วัน วัน
ไปดูดิทีนี้ที่บทอ่ะ
เอาเอามาใส่นี่เลยค่ะเอามาใส่นี่เลย
หนูน่ะบ่อันนั้นดอกแต่ว่า แล้วแต่เพิ่นดอก เป็นคนจ่ายเงินให้ซื่อๆ ก็สิดีก็สิแม่นเพิ่นคือเก่า
นี่ดูสิดูดูเนื้อลำสิทีนี้
เออเขาก็เขาเป็นคนเกียเกียควายก็ได้ตัวนี้
เออ เออโอเคเลย
ละเอียดไหมพี่
ละเอียดดีอยู่
วันนี้เจ้าก็เอา
ละเอียดดี
ละเอียดนะ
เจ้าก็ขุนควายเจ้านี่ตะนุ
อืม
นะมันจะ
ขุน
แต่
ละเอียด
ควายเถิกเจ้าน่ะก็
ก็จะ
ชื่อชื่อชื่อนบชื่อนบเหรอ
เลี้ยงควายเถิกขาย ชื่อนุ
พี่นุพี่นุ
ตานุตานุ
เดี๋ยวก็จะเลี้ยงเลี้ยง
ห้องเพิ่นว่าตะนุ
เลี้ยง
เป็นไงบ้างพี่
เพิ่นก็ห้องเฮายาย
เอาเปลือกบดในนั้น
ยาย
เป็นไงบ้างละเอียดไหม
ยาย แล้วก็
แล้วเนี่ยตานุ
เออ
เออโอเคโอเค
เป็นไงบ้างพี่นุ
เดี๋ยว ครับ
ชอบใจไหมคะ
ชอบครับโอเคเลย
ยกโป้ยกโป้
แล้วแม่บ้านเขาชอบใจด้วยเปล่า
ชอบอยู่ ก็เพิ่นอยากได้ก็ให้ซื้อเพิ่น ซื้อของไป
สุดยอด
ยกสองเลย ยกสองเลย
ถูกใจไหมครับ
ถูกใจค่ะ บ่ได้โทษลูกชายมา
ขอบคุณครับ
นี่นะครับขอบคุณครับ
อีกเนาะลูกชายมายกให้